ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ตทรูมูฟเอชนะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าและก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับไปรับชมรหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่หนึ่งนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามหกสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่สองนะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน หนึ่งเก้า ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่สามนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน สามห้าศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่สี่นะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ห้าหนึ่งแปดเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่ห้านะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เก้าหนึ่งเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามกิกระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่หกนะครับกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน ห้าห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานก็นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ตฟรีทรูมูฟตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน เก้าเก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับให้ครบทุกตัวทุกรหัสครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่ง ที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ